สวัสดีครับกับผมนายปิยวัฒน์สุมอ่อน อยู่ห้อง 5 ครับเลขที่ 9 ครับ
สวัสดีครับผมนายเจษฎาพรสุภกุล อยู่ห้อง5/5เลขที่5ครับ
สวัสดีครับผมนายปรเมศคำพวง อยู่ม.5/5เลขที่8ครับ
สวัสดีครับผมนายจักรพัฒน์สุนันท์ไทยอยู่5/5เลขที่4ครับ
วันนี้ เราจะมา present เรื่องระบบจ่ายน้ำอัจฉริยะ ครับ
ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องแท้งน้ำนะครับแท้งน้ำของเรานี่จะใช้น้ำจาก น้ำธรรมชาตินะครับ ด้วย การจะสูบน้ำขึ้นมานี่ต้องใช้เครื่องนะครับเครื่องไดน้ำนะครับ ส่งขึ้นไปที่เครื่องแท้งน้ำ แล้วเราจะส่งขึ้นไป ถึงเครื่องปั๊มแรงดันนะครับเพื่อจะส่ง ไปที่ผักของเรานะครับ ตอนควบคุมนี่ขั้นตอนควบคุมก็จะใช้เครื่องควบคุมวาล์วน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งมีแผงควบคุมอยู่ด้านในที่เราติดตั้งไว้ แล้วก็พลังงานที่เราจะใช้เนี่ยคือพลังงานแสงอาทิตย์หรือแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เรารู้จักกัน นะครับ ก็เครื่องแผงควบคุมนี้จะสามารถ เชื่อมโยงผ่าน Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะครับผ่านมือถือของเราควบคุมได้นะครับ ซึ่งพลังงานนี้ก็หาไม่ยากครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่เปลือง พลังงานมากนะครับ
ต่อไปเราจะมาพูดถึงขนาดของท่อ ลำเลียงน้ำนะครับ น้ำที่จะส่งน้ำในกรณีที่มีพื้นที่มาก ควรใช้ท่อที่มี การทนแรงดันน้ำได้สูงหรือออกแบบ ท่อเป็นท่อแยก ในการออกแบบระบบส่วนมากนั้น จะเป็นการคำนวณกับเริ่มจากปริมาณน้ำและแรงดันที่จะจ่าย ในท่อแยกแต่ละจุด ท่อแยกแรงดันที่เหมาะสมควรจะเป็นท่อแยกที่ มีขนาดที่สัมพันธ์กันครับ
น้ำที่ได้จากระบบจ่ายน้ำของเรานะครับจะไหลไปตามท่อเข้าสู่โรงเรือนนะครับการเลือกใช้หัวฉีดที่เหมาะสมกับงานนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญเราจึงใช้หัวฉีดแบบ ฉีดพ่นนะครับ เพราะต้นมะเขือเทศของเรานั้นต้องการความชุ่มชื้นที่มากนะครับ น้ำที่ไหล และเหลือจากการฉีดพ่นนะครับจะมาเก็บที่ที่เก็บน้ำรองนะครับ ต้นมะเขือเทศของเราห่างกัน แต่ละต้นนั้นที่ 25 เซนติเมตรนะครับ
ต่อไปเราจะมาเจาะลึกระบบเปิดปิดวาล์วน้ำนะครับ ระบบเปิดปิดวาล์วน้ำจะควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อประหยัดเวลา ได้มากขึ้นนะครับผม ในกรณีที่ใช้พื้นที่เกษตรกรไม่เกิน 5 ไร่ อาจจะใช้ระบบควบคุมการเปิดปิดการทำงานของ มอเตอร์ปั่นเพื่อ รดน้ำอัตโนมัติ ควบคุมเวลาการทำงานเปิดปิด ซึ่งวิธีนี้ จะช่วยประหยัดเวลาได้มากขึ้นครับ
เราจะมาเจาะลึกเรื่องหัวจ่ายน้ำนะครับ การเลือกหัวจ่ายน้ำให้เหมาะสมกับ พืชแต่ละชนิด นั้น ในขั้นตอนนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่เกษตรกรต้องระบุว่าใช้หัวจ่ายน้ำชนิดใดที่เหมาะสมกับพืชผักของเกษตรกร เพราะพืชแต่ละชนิดต้องการปริมาณน้ำไม่เท่ากันนะครับ
เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของโรงเรือนกันนะครับ 1. สร้างผลผลิตได้ในทุกฤดูไม่ว่าจะฤดูไหน นะครับ 2. ควบคุม หรือ สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ 3. ลดความเสี่ยงในการเกิดโรค และความปลอดภัยจากสัตว์และศัตรูพืชนะครับ 4. ระบบรดน้ำอัตโนมัติสามารถตั้งค่าเวลาปิดเปิด ผ่านมือถือได้นะครับ 5. ดูแลและควบคุมปริมาณน้ำได้ตามความเหมาะสมและชนิดของพืชนะครับ 6. ประหยัดต้นทุน การดูแลพืชและช่วยลดจำนวนแรงงานและประหยัดน้ำครับผม 7. ควบคุมการให้น้ำและให้ปุ๋ยปั๊มน้ำและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ